อืม ได้ยินเสียงนกค่ะ ได้ยินเสียงนกกัน <laughs> อืม <laughs> ตา มองออกไหมคะ ตัวไหนพี่เมฆพี่หมอก เพราะตอนนี้สายตาเหมือนกันมาก <laughs> สายตา สายตาเหมือนกันมาก มองออกไหมคะ อันไหนพี่เมฆพี่หมอก ใครมองออกบ้าง ใครมองออกบ้างคะ <laughs> หมอก หนูทำไมทำตาอย่างนี้นะลูก <laughs> คือแม่อ้อมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงมันอะ เนี่ย ได้ยินไหมคะ มันจะขับขานกันอยู่สองสามตัว เหมือนแม่เรียกลูกอะ เหมือนแม่เรียกลูกว่าลูกอยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงลูกมันร้องอยู่ <laughs> เสียงมันเหมือนแม่เรียกลูกอะค่ะ แม่อ้อมนั่งเก็บอึตรงนี้นี่จะเที่ยงแล้วเนี่ย จะเข้าไปในห้องกระต่ายละ เออ เสียงมันเหมือนแม่มันเรียกลูกมันอะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่ตรงนู้นอะ เมื่อเช้าก็เห็นนกกันก็งัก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 กันสองตัว น้องฟ้ากับพี่หมอก หมอก หนูจะทำหูบินอย่างนี้สิลูก แงนคอเมื่อยคอแล้ว เมื่อยแล้ว เอานอนดีกว่า โอ้โห ดูไปก็เท่านั้น นอนดีกว่า ไปแล้ว น้องฟ้าก็ไปแล้ว รอไม่ไหวแล้ว พี่หมอกก็นอนแล้ว เหลือพี่เมฆคนเดียว ไอ้ลุงไปไหนละ ไอ้ลุงหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ขึ้นมามองหาบนนี้ค่ะ อยู่ไหน คิดว่าข้างล่างมองไม่ชัด ขึ้นมานี่ ขึ้นข้างบนอีกค่ะ น้องฟ้า จะขึ้นไปข้างบนอีก อยู่ไหนพี่เมฆ พี่เมฆมันอยู่ไหนลูก โธ่ มันหาไม่เจอหรอกลูก โอ้ย นี่แม่อ้อม ว่าเดี๋ยว เอ่อ จะไปไอ้ร้านขายอาหารนั่นนะคะ จะไปซื้ออาหารนะ เขาจะมียาหยด แค่คิดถึงยาหยดก็แบบจะตายแล้วอะค่ะ แล้วก็เนกาดให้พี่ฝนอีก คือเมื่อวานนี้แม่อ้อมดูใน ใน ใน เอ่อ ออนไลน์อะนะคะ เขาขายร้านเนี้ย ยาเนกาดอะ คือ กล่องหนึ่งสามเม็ดน้ำหนักขนาดพี่ฝนเนี่ยก็ตกเก้าร้อยบาทสามเม็ดนะคะแต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้าน ร้าน อ้าวแต่เอีย ซื้อที่ร้านที่ร้านหมออะเม็ดละห้าร้อย น้องก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อแบบเก้าร้อยดีดีไหมทีเดียวเลยเพราะว่า ถ้าซื้อห้าร้อยอ่ะสองเม็ดพันหนึ่งแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเราซื้อเก้าร้อยได้สามเม็ดอ่ะน้องก็คิดหนักเลยนะเดี๋ยวน้องจะไปดูที่ที่ร้านตรงนู้นก่อนว่าถ้าถ้าที่ร้านร้านหยดตรงนั้นมันมันถูกมันถูกกว่าก็ซื้อตรงนู้นแต่ถ้าเกิดว่ามันแพงกว่าก็จะมาซื้อในเพจเอา นี่ มาแล้วเนี่ยค่ะมาแล้วเนี่ยค่ะมาแย่งซีนแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ยค่ะเอาแล้วกันอ่ะอ่ะ นี่ไอ้ลุงอยู่ข้างบนแล้วค่ะเห็นแต่เอีย เมฆหมอกไม่เท่าไหร่อะไรเมฆหมอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกอ่ะนี่นี่ค่ะเอานี่เอานี่ค่ะ ร้อนเนี่ยไม่เอาต้องถกขากางเกงขึ้นมันร้อน มาแล้วเนี่ยเนี่ย มันจะมาเป็นลูกบ้านนี้หรือไงเอาละเอาละไอ้ลุงไอ้ลุงเอาละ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  เอาละเอาละเอาละ เปิดเจอเปิดแล้ว แต่เอีย ดูมัน ความซนของมันค่ะ เดี๋ยวแม่จะเข้าแล้วนะเนี่ยแม่เก็บทรายเสร็จแม่ก็เข้าแล้วเนี่ยเหลือกระบะเดียวเนี่ย อืมเอาประมาณนี้ค่ะเอาประมาณนี้ <laughs> เมฆหมอกไม่เท่าไหร่นะบอกก่อนนะไอ้ลุงมันตามันวาวแล้วนะน่ะดูตามันดูตามันวาวแล้วนะ ตัวเองก็สวยสู้เขาก็ไม่ได้นะหาความสวยไม่ได้เลยมันแล้วหาความสวยไม่ได้หาความสวยไม่ได้เลยหาไม่ได้แต่ความสวยอ่ะมันเขี้ยวอือหือ อือหือ เมื่อเช้าเช็ดขี้ตาให้พี่ฝนหยอดตาเข้าไปนัวเนียกับพี่ฝน อืม อะไรของมันก็ไม่รู้ ตาดูสายตาซะก่อนนะดูสายตาซะก่อนนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะสายตามันนะเห็นไหมน่ะอืจะเก็บขี้จะเข้าบ้านแล้ว ยุ่งจริงๆน่าจะเป็นเสียงลูกนกที่มันปิดอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งอะ เพราะแม่มันร้องเรียกนะคะนี่มันร้องเรียกแม่มันนะ เออ น่าจะเป็นเสียงลูกนกที่มันติดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง น้องฟ้านี่มองเป็นจริงเป็นจังกับพี่เมฆพี่เมฆนี่ไม่ละเลยนะคะ ยังไม่ละสายตาไปไหนเลยนะอยู่ตรงเนี้ย เอียเอียร้อนเอียก็นอนอยู่นี่แหละเอียก็ไม่ต้องไปไหนตรงนี้มันมีพัดลมไอเย็นอยู่ ก็ไม่ต้องเที่ยวไปเดินท่อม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 อยู่ในนี้แหละ เข้าใจไหม เออ ไม่ต้องไปเดินท่อมแท่มท่อมแท่มไปตรงนู้นตรงนี้ทีนึงแดดก็ร้อนอาหารก็มีน้ำก็มีพัดลมก็มี จะเดินไปไหนล่ะ ไอ้อ้วน เอีย แต่เอีย ใครชื่อเอีย ว่าน้ำมันเขี้ยวมันจริงดูพุงมันนะนั่นมันนอนดูมันนอนดูมันนอนดูมันนอน ดูมันนอน ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย แม่อ้อมก็ยังลีลายังไม่ทำนู่นยังนี่เลยเนี่ย จะเข้าไปต้องลงไปรีบทำให้เสร็จๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องถูบ้านมันเลยต้องถูจริงแล้วมันไม่ไหวแล้วค่ะ เอีย เฮ้ยมันเขี้ยวดิ ไม่อยากจะไปขยำมันขยำมันเดี๋ยวมันก็เดินหนีไป สีไม่สวยอะ สู้สวยๆไม่ได้ แต่สวยๆแม่ก็หน้าแบบหน้าคว่ำหน้างอเหลือเกินสวยๆแม่ ฟ้ามองเป็นจริงเป็นจังมาก มันอยู่ไหนไม่รู้ลูกเนี่ย ลูกมันน่าจะร้องเรียกหาแม่มันเนี่ยแล้วแม่มันมาเรียกแล้วมันก็ไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ลูกร้องจิ๊บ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 อยู่เนี่ย เออ บินไหมอ่ะ มันบินไหมอ่ะไปละ เสียงไปไกลยัง เสียงไปทางนู้นแล้วค่ะ ไปแล้วเสียงไปทางนู้นแล้วไม่มีแล้วลูกเสียงมันไปหมดแล้ว มันหากันไปหมดแล้วลูก ไปนู่นแล้วเสียงไปข้างข้างหน้าบ้านแล้ว อายง ไม่ใช่สิ ได้เอีย เนี่ยชอบจับนกค่ะเห็นนกไม่ได้เนี่ย อื้อหืออื้อหืออื้อหือมันเขี้ยวเห็นไหมพอจะขยำมันมันก็เดินหนี ไปอยู่พี่ฝนปะ ไปไปนอนตรงนู้นต่อ <laughs> นอนไปได้ก็นอนไปเลยตรงเนี้ยแม่ไม่ได้ว่าเลยเอียเอียจะนอนที่ต้องกว้างเอาที่รับเล็บอันเก่าไปวางไว้ให้มันมันก็รับไม่เป็น คือถ้ามันอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรค่ะวางตรงนู้นมันมันมันก็รับไม่เยอะข้างในมันฉีกกันอะไรกันมันก็เกลื่อนไปหมดต้องเอามาเปลี่ยนให้ใหม่ นกร้องจังวันเนี้ย